สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบเตย Channel นะคะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเที่ยววัดเด้อแล้วก็มาเบิงว่าวัดนี้มีอีหยังเป็นที่น่าท่องเที่ยวแน่นะคะ แล้วก็ วัดนี้จะจะเป็นวัดเขาบางทรายเขาก็สิมีประวัติศาสตร์หลายๆอย่างอ่ะอย่างเช่นว่า เขาก็สิมีรอยพระพุทธบาทอยู่ บนยอดเขาเนาะที่เฮาสิพาไปเบิงนี่ละกัน ประวัติการเป็นมากกะสิ
ต้นต้นรัชกาลที่ห้า
ใช่ต้นต้นรัชกาลที่ห้า ก็ เฮาก็ต้องไปศึกษาเบิ่งเนาะอันนี้ก็ยังบ่ฮู้แบบ ยังแน่ชัดยังแน่นอนแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นไปเบิ่งเลยเนาะว่า
พาไปไหว้
มันสิเป็นบรรยากาศจังใดพาไปไหว้กันป้าย ตัวนี้ก็สิเป็นบันไดเด้อค่ะบันไดก็บ่มั่นใจว่าสิมีจักขั้นเนาะแต่ว่ามันก็สิช่วงเข้าพรรษา อ่า ประชาชนก็สิมาตักบาตรเทโวอยู่นี่เนาะแล้วก็มาเฮ็ดบุญอยู่นี่นำกัน ย่างไปพร้อมกันเลยค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นอันสอง หมู่พวกก็ไปถ่ายอยู่เทิงๆพุ่นแล้วเมื่อยอ่องปองนำ อันดับแรกก่อนสิไปเฮากลับไปเบิ่งในโบสถ์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าโบสถ์นี่มีอีหยังแน่นะคะ คนสิขึ้นเขาคนคนสิขึ้นเขาอันดับแรกเขาก็สิแวะไหว้โบสถ์นี่ก่อนไหว้พระก่อนแล้วค่อยขึ้นเขาเนาะ มาเบิ่งแบบ วิวบรรยากาศนิดหน่อยเนาะพี่น้อง อ่านี่จ้ะนี่ก็สิคือโบสถ์นะคะโบสถ์ก็สิมีพระ อ่าพระพุทธรูปก่อนสิขึ้นเขาทุกคนก็ต้องมาแวะแวะไหว้ที่นี่ก่อนเนาะเตยก็แวะแวะไหว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะคะบรรยากาศด้านใน
ดี
ค่ะก็คือไหว้พระตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นข้างบนกันเลยนะคะมาเบิ่งวิวบรรยากาศอ่าบันไดนะคะคันไดขึ้นไปว่า สีสวยงามปานใดเนาะแล้วขึ้นไปหอดยอดเขาเขาจะมาเบิ่งวิวทั่วชนเมืองบุรีทั่วทั่วเมืองชลบุรีว่าซั่นพี่น้องมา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  เอาหมูพวกไปทอดฝุ่นยืนทาอยู่ฝุ่นแม่ อีห่านี่บอกให้ทากับว่าค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้กลับมาหอดเครื่องทางเลยเด้อพี่น้อง บ้านนี้ก็ แล้วก็แนมลงไป วิวก็จะสวยมากโอ้ยเหนื่อย ปวดขา ส่วนด้านนี้ก็สิเป็นหอระฆังนะคะหอระฆังก็สิเป็นศิลปะสมัยเก่าตั้งแต่รัชกาลที่ห้าซึ่งเพิ่นก็มาแบบ อ่าบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่
เริ่ม
เขาก็ขึ้นมาหอดยอดเขาแล้วนะพี่น้อง แนมมันเบิ่งไปข้างล่าง บันไดก็สิประมาณ ร้อยสองร้อยขั้นได้มั้ง ถ้านับไม่ผิดนะคะบานนี้ เมื่อย เขาก็ขึ้นมาหมองนี้เลย ตรงนี้สิเป็นอีหยัง ตรงนี้ก็สิเป็นศาลา ก็สิมีรอยพระพุทธบาทด้านในเนาะ ก็คือจังหวะว่าสิพาขึ้นมาเบิ่งรอยพระพุทธบาท มาเบิ่งกันเลยเมื่อย อ่ะ มาแล้วค่ะมาเจอเพื่อนสาว
จะมาหาไทยคุณธรรมสุภาพด้วย
มาเจอเพื่อนสาวจ้าเพื่อนสาวคุณแม่ตั้งแต่ เทือแรกแล้ว
อ๋อ
เพื่อนสาวก็คือตั้มตั้มระดานะจ๊ะ สวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีค่ะ มาพบพอกันอีกแล้วนะคะน้อง พูดเขาไปท้ายเขาเนี่ย
มาค่ะมาเบิ่งรอยพระพุทธบาท เขาก็สิมาเบิกมือกันเขาเป็น เอาหยิบถูกสี่ดอก ไง ไหว้พระพุทธบาทเด้อพี่น้อง หาเหรียญเหรียญนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้ก็สิเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง นะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า ตามความเชื่อแรกนะคะว่า ถ้าเรามีเหรียญ ให้เราเอาเหรียญตั้ง ถ้าเหรียญตั้งได้ แสดงว่าชีวิตเราสิมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาก็ต้องตั้งไว้ มาเบิ่งของนี้นะ เอ๊ะจังไดจะให้เหรียญตั้งได้ อธิษฐาน อุ้ยเมื่อย ตามความเชื่อแล้วก็เรียนตั้งได้ เขาก็สิมีบุญวาสนาเงินทองไหลมาเทมานะคะ เขาก็สิมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ เอาไปไหวต่อไปเลยครับ มาต่อทางกี่เลย นี่ก็สิเป็นอีก อีกโบสถ์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเขาไหวโบสถ์นี้แล้วเดี๋ยวเขากลับมา ชมวิวทั่วเมืองชลบุรีนะคะแล้วก็สิ แนมไปก็สิเห็นวิวในเมืองชลบุรี นี่เขากลับมาไหว้พระนอนก่อน อ่องกล้องไปอยู่นั่งหน่อยไปอยู่ จะไปไหน โปรดอยู่ในความสงบนะคะ ห้ามหัวกวนกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต ผมเป็นบ่าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
อธิษฐานไว้ก่อนเด้อ
เอา
ไปเบิกบุญ
เดี๋ยวเขากสิเสียงเซียมซีกันว่าวันนี้เขาสิมีเลขเลขอีหยังเลขเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เลขเยอะย่ายสองสองหนแล้ว
เอา วิโรจน์ งวดนี้ส่งท้ายค่ะ งวดนี้ส่งท้าย นะคะแล้วก็เบิ้งพ่อสอนน้ำเลิศเลิศมากอีหลีบอกเลย สองหาสองหก บอกเลยค่ะ ว่าได้ไปหวยเรื่องมาเหตุถูก เขาไปเบิ่งวิวกันต่อค่ะวิวข้างนอก มาเบิกบุญไปใส่มันไง บอ มาแก่อีก อ่ะกะสิให้เบิ่งเด้อค่ะว่า วิวข้างบนสวยงามเพียงใดแม่นแท้กลางคืนเด้อค่ะถ้ากลางคืนถ้าขึ้นมาเบิ่งนี่สิสวยสวยเพราะว่ามันสิมีแสงสีแสงไฟแล้วก็มีทะเลมีสะพานป่ามองไปก็สิเป็นทะเลลวงลงไปฮอดพูนแนวแนมเห็นฮอดบางแสนเด้อ นะคะแล้วก็เก็บบรรยากาศอันนี้แล้วก็ ว้าว อัน สันกา ซ้ำนี่เนาะพี่น้องพามาเฮ็ดบุญแล้วแล้วก็ฝากภาพบรรยากาศไว้น้ำเด้อภาพบรรยากาศสวยๆนะคะฝากไว้ในคลิปนี้ด้วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ สำหรับวันนี้ใบเตย Channel ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย